สวัสดีครับเพื่อนๆนะห่างหายไปหลายวันนะครับ ไม่ค่อยสบายครับ หลังจากฝนตกหนักนะครับ ติดต่อกัน เป็นอาทิตย์นะครับต่างหลังสวนเนี่ย ดอกดุนไข่ปลาตาปูแล้วก็เยตินู เสียหายกันเยอะนะครับ ดอกบานก็เสียหายมั่งนะครับ60-70%ที่ผมไปเที่ยวชมนะ ที่เหลือก็ยังเยอะนะเพราะว่าในดอกบานมันจะมีรุ่นนี้แซมอยู่ นี่รุ่นนี้แซมอยู่ รุ่นนี้ก็ผมก็ไม่ได้หลวง แต่เยตินูไข่ปลาตาปูมดเกลี้ยงกลิบครับเดี๋ยวพาไปเลยขนาดผม ช่วยทุกอย่างนะไม่ว่าอะโทนิกน้ำตาลทางด่วนอะมิโน ปุ๋ยกลางถ่ายสูงหรือว่าจะเป็นยารายาสังกะสีอะไรช่วยทุกอย่างนะครับ ตอนนี้นะที่ผมใต้ให้เพื่อนๆเลยเดี๋ยวให้กลับกลองอะไร เอามาเลยตอนนี้ตอนที่ผมใต้ให้เพื่อนๆเลยประจำเนาะ ฟอนะครับแดงลุดมัดเลยครับตั้งต้นครับ นั่นครับลุดมัด แต่ก็รู้สึกว่าวันนวันนี้ก็จะมีตา ไม่แซมขึ้นมานะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นดอกหรือเป็นขะแนง นะครับมีตาไม่แซมมา คนต่างแก้ไขนะครับฉีดสู้นาตรอง3ที่ครึ่งกิโลต่อน้ำ2 ลิตรนะครับฉีดสะสมอาหารปกติ ผสมแคลเซียมโบรอนนะครับสังกะสี นะครับอะมิโน นะครับฉีดส้มฉีดสะสมอาหารไป เรื่อยๆครับ อย่าไปคิดว่ามันนี่มาไม่มาแต่ฉีดสะสมไปก่อนนะครับ วันที่8ถึงวันที่16อาจจะเจอฝนอีกนะครับฉีดสะสมไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวเลือกอะไรแล้วครับนอกจากปุ๋ยซุน5 2 3 4ฉีดสะสมไปเรื่อยๆนะครับจะได้ดอกไม่ได้ดอกขึ้นอยู่กับสภาพอากาศครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับเขาผมเองก็หลวงมัดนะครับ ไม่มีใครเก่งว่าธรรมชาติครับผมฝากให้คิดครับ นี่แปลงใหญ่แปลงเรียนใหญ่นะ มี นะหลวงมั้งครับไม่มาก กลัวที่หลวงไปก็ น่าจะเป็นรุ่นน้องนะ ส่วนมากที่หลวงเนี่ย ที่หลวงตอนฝนตกเนี่ยมันแย่งอาหารกันเองครับเพราะว่า รากเนี่ยมัน ไม่สามารถถือว่าดูดอาหารไปได้เลยนะเพราะว่า ฝนตกท้องฟ้าปิดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าดินเนี่ย แฉะนะรากจมน้ำ ทำไมมันดูดอาหารส่งมันไปเลี้ยงดอกไม่ได้ ดอกก็ต้องกินอาหารเพิ่มขึ้นทุกวันนะก็เลย ดอกเนี่ยก็ดูดอาหาร ในต้นนะในกิ่งในต้นแล้วก็ลามไปถึงใบใน ใบที่เรื่องหลวงในตอนนี้นะครับก็คือว่ามันหมดอาหารครับปล่อยดอกจุดนี้แล้วก็มันกิน นะให้อยู่รอดนะครับแล้วก็ จุดน้องก็จะเสียสละนะครับเพราะว่า กินไม่ทันผีผีกินได้มากบ้า จุดน้องก็หลวงไป นะจุดน้องก็หลวงไปนั่นนะ ชุดผีนะมีความแข็งแรงของขั้วของดอกก็สามารถดึงอาหารได้ดีกว่าชุดน้อง หนทางแก้ไขนะครับ ช่วยบรรเทานะครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยได้100%นะ ผมก็ใช้ รุ่นนี้นะผมใช้ 0 5 2 3 4 3 ขีดนะ แล้วก็น้ำตาล กองอะไรก็ได้น้ำตาลทางด่วน นะแล้วก็อะมิโนเข้มข้นชีด นะครับแค่นี้นะจุดนี้ผมไม่ได้ใช้ ออกซินนะถ้าจะใช้ออกซินสัก30 ซีซีก็ได้นะตัวนี้ ออกซินใหญ่ได้ครับผมมันเป็นจะเป็นแหวงเยอะนะตัวนี้ นั่นนะครับ ก็มาผลดอกวันนี้ครับผล นั่นแหละที่ผมมาเลยครับแล้วก็มียาราด้วยนะครับเป็น โคโรทาโรนิวนะ บวกกับซ็อกซิโตบิน นะครับ ราคาเอาเหลืองอย่างนั้นนะครับตัวนั้นลิตรหนึ่ง600 บาทนะ ก็ใช้ได้ครับ ไม่แพงแรงนะครับเป็นตัว ไม่ใช่ตัวแท้ดังเดิมนะเป็นตัวจดทะเบียนไหมขึ้นทะเบียนไหมนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเลยเดี๋ยวให้เลยมอกก่อน นี่บรรยากาศครับ